ณรงค์พลมอเตอร์ซ่อมมอไซค์สวัสดีครับ วันนี้มี Honda Lead สองพันยี่สิบสาม มาให้เปลี่ยนสายพานเส้นหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามัน มันผิดจากคันอื่นยังไง ทำไมคันนี้ไม่เหมือนชาวบ้าน คันเนี้ย เจ้าของรถเขาซื้อสายพานมาให้ผมเปลี่ยน แต่ว่ามัน ซื้อมาผิดรุ่นน่ะ แล้วเขาทิ้งรถไว้ ก็ จำเป็นต้องเปลี่ยนนะคันนี้ไม่รู้ทำไงได้ แต่พอรื้อมาแล้วอ่ะ สายพานที่เจ้าของรถซื้อมาให้อ่ะ มันเป็น เค แซด อาร์ แต่รถรุ่นเนี้ย มันต้องใช้สายพาน เค สอง เอส อ่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดูเลย ว่ามัน ไม่ตรงรุ่นมันมันจะเปลี่ยนได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดูครับ เดี๋ยวเราก็ รื้อ ฝาครอบสายพานออกก่อน เมื่อเราเปิดฝาครอบสายพานออกมาแล้ว เราก็จะเจอแล้วสายพาน เมื่อยิงชามออกแล้วเดี๋ยวมาเทียบกันดูเลย <coughs> ของเก่าของใหม่เป็นยังไง ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย แต่สายพานที่เขาซื้อมาให้เป็นตัวเก่า เป็นตัวแรกเลย ตามหลักแล้วมันก็น่าจะเปลี่ยนกันได้นะ เอาจริงๆอ่ะ มันไม่น่าจะ มีอะไรผิดพลาด เมื่อแค่สายพานมันน่าจะเป็น น่าจะเป็น เครื่องตัวเดียวกัน ในความรู้สึกเฉยๆนะ แต่ความเป็นจริงเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่า ความเป็นจริงมันเป็นยังไง เรารื้อเม็ดคลัตช์แล้วเดี๋ยวเราก็ เป่าทำความสะอาดให้เขาสักหน่อยนึง นั่นเองก็เรารื้อห้องสายพานแล้ว ในห้องสายพานก็ทำความสะอาดให้เขาด้วย ถ้า สายพานมันยาวเท่ากันมันก็ไม่น่าใช่ปัญหานะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาวัดกัน เดี๋ยวเรา ประกอบชุด เม็ดคลัตช์ ใส่ชามคลัตช์ซะก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาวัดกันดูที่ว่ามัน มันยังไงกันแน่ ตัวเก่ากับตัวใหม่ปีเก่าตัวตัวแรกกับปีสองพันยี่สิบสาม เอาจริงๆมันน่าจะใช้กันได้ตามหลักแล้วนะ โอ้โห ตัวเก่ามันยาวกว่ากันเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ตัวเก่าตัวใหม่ตัวใหม่มันยาวกว่ากันเยอะเลย ตัวสองพันยี่สิบสามยาวกว่าเยอะเลย เฮ้หรือว่ามันจะยืดแล้ว หรือว่าของ ของเขาใช้งานมาแล้วมันจะยืดแล้ว เดี๋ยวเราของใหม่มาเทียบเลยดีกว่าทั้งสองเส้นเลยเอาของใหม่มาเทียบกันดูเลย เดี๋ยวเราดูของใหม่กันนะครับว่า ของใหม่มันเป็นยังไง ของใหม่ สายพานตัวสองพันยี่สิบสามอ่ะสายฟันไอ้สายพานอ่ะมันจะเป็นหยัก มีหยักนอกหยักในนะครับแต่ตัวแรกเลยมันจะเป็นหยักหยักในอย่างเดียวหยักข้างนอกมันจะไม่มีนะครับ โอ้มันยาวกว่าจริงๆด้วย ของเดิมเขาใช้งานแล้วก็ยาวกว่าอันนี้ก็ยาวกว่า ตามหลักแล้วมันก็ใส่กันไม่ได้เนาะ แต่ว่าคันนี้เจ้าของเขาซื้อมาเองอะ เราต้องใส่เขาจนไปจนได้อะ อืม มันจะวิ่งได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันวิ่งได้แน่นอนนะครับไม่ไม่ใช่ไม่แน่ใจ แต่อาจจะวิ่งดีไม่เหมือนเดิม เพราะระยะทดของเกียร์มันจะเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวเรามา ลองประกอบกันดิเราดูความหนาดีกว่า ความหนาก็เท่ากัน แต่เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดีกว่า ว่าจะเป็นแบบไหน มันจะประกอบได้ไหม ไม่มันไม่น่า มันไม่น่าจะไม่ได้นะน่าจะต้องได้อะ ความยาวกว่ากันอยู่ ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะเจ้าของซื้อมาเองเลยแล้วเจ้าของก็ไม่อยู่ เจ้าของจะรีบใช้รถด้วย เดี๋ยวลองใส่ดูสิ ปกติผมไม่ได้ประกอบนี้แบบนี้นะครับเนี่ยผมจะประกอบชุดหน้าก่อน แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองทำท่าดูก่อน ปกติปกติผมจะคล้องชุดหน้าผมจะยิงชุดหน้าก่อน แล้วชุดนี้ใส่ทีหลัง มันตึงไปจริงๆด้วย มันตึงไปจริงๆด้วยมันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนวิธีใส่ใหม่ ใส่เหมือนปกติที่เคยใส่อะ คือว่าใส่ด้านหน้าก่อน ใส่ ด้านหน้าก่อนแล้วก็ยิงด้านหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยย้อนมาใส่ด้านหลัง ปกติผมก็ใส่แบบแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่เมื่อกี้นี้ลองดูเฉยๆว่า ระยะมันจะยังไง ก็น่าจะใส่ได้อยู่ครับแต่อาจจะใส่ยากหน่อย อาจจะตึงหน่อย เดี๋ยวลองยิงน็อต ล็อกชามชุดหน้าดูก่อน ว่ายิงแล้วมันจะเป็นไงบ้าง ว่าระยะสายพานมันเหลือพอไหม มันมันประมาณนิดเดียวอ่ะประมาณนึงอ่ะ น่าจะได้อยู่อ่ะ พอยิงแล้วเราจะมาดึงเนี่ยดึงชุดนี้ดู ผมว่าน่าจะตึงหน่อยนึงอ่ะ หรือไม่ไม่ตึงหน่อยนึงอ่ะตึงเยอะเลยก็ไม่รู้ โอ้โหเอาเรื่องอยู่กันเนี่ย ก็ใส่ได้ครับใส่ได้ใส่ได้อยู่ แต่เรื่องการใช้งานต้องว่ากันอีกที ใส่ได้อยู่ตึงหน่อย ผมก็ไม่ทราบจุดประสงค์การเปลี่ยนสายพานของเจ้าของรถเหมือนกัน ว่าทำไมทำไมเขาถึงเปลี่ยน แต่ว่ารถคันนี้มันใหม่มากเลย แล้วก็ พวกเม็ดคลัตช์อะไรนี่ก็ใส่เม็ดแต่งมาหมดแล้ว เขาอาจจะเป็นสูตรของเขาก็ได้ อาจจะเป็นแบบ อะไรอ่ะ อาจจะลองหรืออาจจะอาจจะลองทำดูหรืออาจจะอะไรสักอย่างหรืออาจจะเป็นสูตร modify อะไรเขาสักอย่างอันนี้ผมก็ ไม่รู้จะตอบไงนะเพราะว่า ถ้าเจ้าของซื้ออะไรมาให้นี่ก็คือว่า จบแล้วเราก็ ทำให้เขาตามที่ ทำตามออเดอร์ทำตามที่ลูกค้าสั่ง สั่งเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนอย่างนั้นเลย ยกเว้นอย่างเดียวมันเปลี่ยนไม่ได้ เป็นนั้นว่า สายพาน ลีดเก่ากับลีดใหม่ มัน มันยาวเท่ากันนะเอ้ยไม่ใช่มันยาวไม่เท่ากัน แต่ว่าใส่ด้วยกันได้ไหมใส่ได้ แต่เรื่องใช้งานอันนี้ไม่รู้ครับ แต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่เหมือนกันไหมไม่เหมือนครับ วันนี้ผมก็ขอจบ การนำเสนอ รถ Honda Lead รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ สายพานใส่ด้วยกันได้ไหม ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ